ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท.กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ แสนรักนะคะ เรื่องราวดีๆ เรื่องราวของบ้านแล้วก็การตกแต่งบ้านค่ะ พร้อมกับนำเสนอสถานที่ที่น่าสนใจบรรยากาศดีๆ ทุกสัปดาห์ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราพาไปนั่งสบายๆการพาไปไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ พาไปพัทยาค่ะไปที่โรงแรมแกรนด์เซ็นทาร่าโมดัส Hotel อยู่ที่พัทยากันนะคะ ก็เป็นโรงแรมติดชายหาดนะคะ ก็มีบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงแรกเดี๋ยวเราพาไปนั่งริมสระว่ายน้ำกัน ส่วนช่วงถัดมาช่วง talk เราจะไปนั่งทานอาหารกันที่โมดัสบิสโตนะคะ และแน่นอนค่ะ ขาดไม่ได้เลย วิทยากรทั้งสองท่านที่จะมาร่วมคุยกับเรานะคะ ท่านแรกเป็น Interior Designer แห่ง Tygon Design ค่ะ ท่านอาจารย์ธวัชชัยยุทธค่ะ ถัดมานะคะเป็นวิศวกรค่ะ เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ อาจารย์พงศินฤทธิพงศ์ค่ะ และช่วงสุดท้ายพลาดไม่ได้นะคะสำหรับการตอบคำถามทุกคำถามเรื่องบ้านค่ะ โทรศัพท์เข้ามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอนะคะ เพื่อที่จะฝากทุกคำถามเรื่องบ้านค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ แล้วไปนั่งชิลๆกับบรรยากาศริมสระว่ายน้ำที่ Centara Grand Modus Hotel ค่ะ อยู่ที่พัทยากัน แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับวิทยากรทั้งสองท่านกับรายการ แสนรักค่ะ
ช่วง Tip Today วันนี้เราก็มีวิธีหลีกเลี่ยงสารพิษแบบวิธีที่ง่ายแสนง่ายมาฝากกันค่ะ ปัจจุบันการก่อสร้างบ้านหรือว่าอาคารต่างๆ มักมีวัสดุหลากหลายชนิดมาเป็นส่วนประกอบ แต่คุณผู้ชมทราบไหมล่ะคะว่าสิ่งที่แฝงมากับวัสดุเหล่านี้ มักมีพวกสารพิษปะปนมาด้วยค่ะ และสารพิษต่างๆ เหล่านี้นี่เองก็มักจะทำอันตรายให้กับร่างกายของเราอยู่เสมอ ดังนั้นเราจึงมีวิธีป้องกันสารพิษแบบวิธีง่ายๆมาฝากกันค่ะ และวิธีนี้เองนะคะที่คุณผู้ชมสามารถทำได้โดยไม่ยุ่งยากก็คือ การหาต้นไม้มาปลูกไว้ในบ้านค่ะ เพื่อช่วยดูดสารพิษต่างๆ เหล่านี้ออกไป อาทิต้นเฟิร์น ต้นวาสนา หรือว่าต้นเศรษฐีเรือนนอกค่ะ และก็ยังมีอีกมากมายหลากหลายชนิดนะคะ ที่มีความสามารถในการดูดสารพิษ แต่ต้นไม้ต่างๆ เหล่านี้ก็มีความสามารถในการดูดสารพิษที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อาทิต้นวาสนาหรือว่าต้นเฟิร์นก็สามารถดูดสารพิษจากสีที่ทาผนังได้ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการ แสนรักนะคะ เมื่อสักครู่พาไปนั่งชิลๆอยู่ริมสระว่ายน้ำติดทะเลค่ะ อยู่ที่เซ็นทาร่านะคะโมดัสที่พัทยาค่ะ เดี๋ยวช่วงต่อไปเนี่ยเรายังมีอะไรดีๆให้ดูอีก แต่ตอนนี้เรามาพบกับวิทยากร ทั้งสองท่านประจำสัปดาห์นี้นะคะ ท่านแรกอาจารย์ธวัชชัยยุทธท่านที่สองอาจารย์พงศินฤทธิพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่พาไปนั่งริมชายหาดนะคะอันเมื่อกี้ยังไม่เกี่ยวกับหัวข้อที่เอได้ตั้งไว้นะคะ แต่วันนี้เราจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ สบายๆอาจารย์ Mix and Match มันเป็นหัวข้อที่ดูจริงๆโดยส่วนตัวคือกว้างใหญ่มากแต่ทำยาก
ครับ
อันนี้ต้องเรียนถามอาจารย์ธวัฒน์ก่อนเลย
ครับ คือการ mix and match เนี่ยมันจะมีปัญหาคือบางคนมีบ้านมาหลายหลังแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ของเก่าบ้างอะไรบ้างซึ่งมันของสะสมอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
เวลาจะทำบ้านใหม่เนี่ยของเก่าก็ไม่อยากทิ้งอะไรเงี้ยก็พยายามจะเอาของเก่ามาใช้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บของเก่ามาใช้เนี่ยมันก็ต้องหาวิธีทำยังไงให้เอามาใช้ได้แบบสวยงามเลยเอาจังหวะมันมาใหม่ บางคนอาจจะมีเฟอร์นิเจอร์หลุยยุคเฟอร์นิเจอร์คลาสสิก
อืม ค่ะ
ก็อาจจะเก็บไว้ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็พอมาปัจจุบันมันกลายเป็น modern ละคราวนี้จะมีปัญหาละจะทำยังไงจะ
อืม
mix ด้วยเรื่องสีเรื่อง เอาสีมาช่วยเอาแสงมาช่วยอะไรเงี้ยก็ต้องมาหาวิธี
มาฟังวิศวกรอาจารย์พงศินบ้าง มีไหมคะในนั้นเอาเรื่องโครงสร้างมา mix and match เพื่อรับน้ำหนักให้มากขึ้น
ก็ให้ดูนิดนึงครับ mix match ส่วนมากบางครั้งเราถ้าอาคารใหม่ก็โอเค
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ทางวิศวกรเนี่ยสามารถคำนวณทุกอย่างได้ตามความต้องการของแม้กระทั่งเจ้าของหรือมันทางพัฒนากรก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอาคารเก่าที่เรามาต้อง
ค่ะ อืม
renovate มันใหม่หรืออะไรก็ตามเนี่ย mix and match บางครั้งเนี่ยเช่น
ค่ะ
ภรรยาบอกไอ้ชุดเฟอร์นิเจอร์ชุดนี้ต้องเอาไว้นะห้ามเอาไปไหนเด็ดขาด
ค่ะ
ส่วนคุณแม่ก็บอกว่าไม่ได้ไอ้นี้ต้องอยู่อะไรเงี้ยนะฮะ
ต
ครับ
ซึ่ง
อืม
อยู่ที่ทาง interior แล้วเราว่าจะทำไงให้มันเข้ากันได้นะครับแล้วก็ต้องคำนึงถึง
อืม
การรับน้ำหนักได้แล้วก็การปรับปรุงพวกนี้ก็ต้องดูด้วยว่าไอ้งานระบบต่างๆเช่นพวกสายไฟหรือพวกอะไรก็ตามเนี่ยมันเก่าแล้วยัง
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ควรจะรื้อหรือเปลี่ยนใหม่เพราะใน
อืม อืม
ระบบเก่าเนี่ยเราเดินตีกิ๊บธรรมดาอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องปรับปรุงนะฮะ
อืม โดยปกติแล้วอายุของพวกงานระบบสายไฟพวกนี้ควร จะเหมือนกับมีการตรวจตราทุกกี่ปีคะหรือว่า
จริงๆผมว่าแทบจะทุกสัก2 หรือ 3 ปีนะครับแต่ดูถ้าเป็นสายรุ่นเก่าอายุประมาณถึง10
ค่ะ
ปีแล้วใครนะควรจะตรวจได้แล้วครับเพราะว่าปกติ
ค่ะ
สายเดิมมันเป็นคุณสมบัติเป็นคล้ายๆเป็นพลาสติกซึ่งถ้ามันแข็งแล้วมันกรอบ
ค่ะ กรอบนะฮะ
พอกรอบพอมันแตกเวลาเรางออะไรก็ตามเนี่ยตอนนี้ไฟรั่วแล้ว
อือฮึ อือฮึ อืม
ตรงนี้คืออันตรายแล้วครับ
แล้วถ้าสมัยใหม่ที่เป็นระบบร้อยท่อตัวนั้นอายุการใช้งานจะมากขึ้นจะดีกว่า
จะดีกว่าครับจะดีกว่าเพราะว่ามันอยู่ในส่วนของมันอยู่นะครับแล้วก็วัสดุรุ่นหลังเนี่ยของมันไม่ใช่เป็นพลาสติกโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
มันผสม PVC ผสมอะไรต่างๆซึ่งทำให้ความยืดหยุ่นของสายเวลางอเนี่ยมันดีกว่าแล้วก็มันกรอบช้ากว่า
อืม อืม มันก็จะถนอมสายไฟที่อยู่ด้านในท่อได้มากขึ้นอืมค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเดี๋ยวไปนั่งรับประทานอาหารกันที่โมตัสบิสโตค่ะยังอยู่กันที่เดิมที่พัทยาค่ะพักสักครู่เลยเดี๋ยวกลับมานั่งพูดคุยกับอาจารย์ทั้งสองท่านกับรายการแสนรักค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ฮูมิก ปุ๋ย TPI เขียว สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน มีส่วนประกอบของกรดฮูมิก ช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก ปุ๋ย TPI ม่วง สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ TPI เขียวสูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์ TPI ม่วงสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีวางจำหน่ายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ TPI ปั๊มน้ำมัน TPI ร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศ และที่สำนักงานใหญ่อาคาร TPI Tower ถนนจันทร์ โทรศัพท์ 02 678 6888 หรือ 02 285 5090
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย มีภารกิจในการส่งเสริมสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีความเข้มแข็ง และมีศักยภาพในการปฏิบัติงาน ตามอำนาจหน้าที่ภายใต้หลักธรรมาภิบาล รวมถึงการพัฒนาองค์กรให้มีศักยภาพประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน สมดังคำว่า ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุขอย่างแท้จริง
แรงอีกระดับ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงแสนรักทอล์กนะคะเมื่อสักครู่ค่ะคือ Modus Bistro ค่ะเป็นห้องอาหารอยู่ที่ Grand Centara Modus พัทยาค่ะก็หาโอกาสไปเยี่ยมชมกันได้อันนั้นเป็นเพียงเหมือนเป็น case study มาให้อาจารย์ได้มาร่วมที่จะ
ครับ
พูดคุยกับเอในวันนี้เราคุยกันเรื่อง mix and match ค่ะอาจารย์ต้องหาอาจารย์ธวัฒน์ก่อนเลย
ครับ ก็อย่างแรกก็คือเรื่อง space ก่อน
ค่ะ
ก็อย่างร้านอาหารเนี่ยอย่างโรงแรมมันก็ ส่วน Public Area เนี่ย space ต้องสูงสูงก่อนอันที่หนึ่งถึงจะทำให้ดูโก้
ค่ะ
อันที่สองก็คือเรื่อง layout
ค่ะ
layout เขาจัดให้เป็นจังหวะให้มันมีความ private แต่ละมุมแต่ละจุดอะไรเงี้ยอันที่สามก็จะเป็นเรื่องคอนเซปต์อันนี้คอนเซปต์เขาเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการ
อือฮึ
mix and match เหมือนที่เราคุยกัน ก็คือผสมผสานโดยการดึงด้วยเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ก็อาจจะเป็นมีคลาสสิกบ้างผสมเฟอร์นิเจอร์ที่ร่วมสมัยบ้าง
ค่ะ
แล้วก็พวกผนังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการ mix เอา material ที่ดูแปลกตางานเหล็กงาน ไม้ที่แบบสไลด์งานหินที่เป็นชิ้นๆ
อือฮึ
มาต่อกันอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบเป็นเรื่องของการผสมผสาน
และอาจารย์พงศิษฐ์ล่ะคะอาจารย์
ครับ
มี material อะไรที่เมื่อกี้เยอะมากนะคะ
น่าสนใจฮะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างดิบๆผมมองมาบางชิ้นนะฮะเช่นแม้กระทั่งตัวพื้นที่เป็นหินลักษณะคล้ายๆนั้นแล้วก็ตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์ อือฮึ ค่ะ
ประดับผนังด้วยโซ่
ค่ะ
ซึ่งเป็นเหล็กจริงๆแล้วก็ถ้าจะดูจริงๆจะเห็นสนิมด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งถ้าอยู่ใกล้ทะเลเนี่ยจะเจอแน่
อันนั้นคือเรียกว่าเราเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
นะครับ ใช่
ก็เป็นน่าจะเป็นคอนเซปต์มากกว่า
คอนเซปต์ของเขา
ค่ะ
เป็นคอนเซปต์ครับ
ผมคิดว่านะฮะของ
อืม
คือเป็นลักษณะเป็น
เขา
loft เป็น loft แบบ modern loft แล้วก็เปลือยคอนกรีตเปลือยฝ้า
อือฮึ
แล้วก็ใช้ mobile มาห้อยลด space อะไรเงี้ย
แล้วเรื่องงานระบบจะมีปัญหาอะไรไหมคะอาจารย์
ระบบงานระบบที่นี่เห็นชัดเจนเลยว่า ทางการไฟฟ้าชอบแน่ <laughs> เพราะว่า space สูงมากแล้วแอร์เขาไม่เขาใช้พ้นจากด้านบนสุดมาแล้วก็เปิดท่อแอร์ให้เห็นเลยนะฮะแล้วก็สูงผมว่า
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ ค่ะ สูงค่ะ
6-7 เมตรขึ้นไปละ
สูงค่ะอืม
ครับ
สูงมากเลยแล้วก็ พวกนี้กว่าแอร์จะมาถึงตัวเราที่นี้นะฮะ
นั่นน่ะสิ คือต้องเปิดทิ้งเอาไว้บิวให้กว่าลูกค้าจะเข้าอะนะคะ
อ่าฮะ แล้วจุดที่ออกมันต้องเย็นจัดถูกไหมฮะกว่าจะมาถึงตัวเราเนี่ยตอนนี้โอ้ใช้แอร์มหาศาลนะครับก็คือ
ค่ะใช่ อืม
ค่อนข้างจะ ถ้าพูดถึงประหยัดก็ไม่ประหยัดเท่าไหร่นะครับ
อืมแสดงว่าอาจารย์กำลังบอกว่าเป็นอาคาร public อะโอเค
อ่า
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นบ้านนี่เราอาจจะต้องคิดเรื่องการประหยัดพลังงานแล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋านิดนึงนะคะ
ครับประหยัดพลังงานพอสมควร นะครับเพราะแอร์มันจะเย็นสุดช่วงที่มันออก
ค่ะอืม
นะครับถ้าให้ข้างล่างเย็นด้วยข้างบนก็อุณหภูมิอาจจะอยู่ที่10กว่าองศาเลย
อ่า โอ้โห
นะครับ ก็เปลืองหน่อย
อาจารย์ค่ะกลับมาที่อาจารย์ทวันนิดนึงเรื่องงานเหล็ก
ครับ ครับ
ถ้าสมมุติเราจะเอาเข้าไปไว้ในบ้านเราสักมุมหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
จริงๆมันก็จะเป็นการแบบเป็นสกรีนปกติพวกงานเหล็กเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่า partition เป็นสกรีนคือทำเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนฉากบังตาอะไรเงี้ยให้กึ่งทึบกึ่งโปร่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นการผสมผสานโดยการดัดก็ได้หรือเป็นเส้นก็ได้หรืออะไรก็ได้ตัวนี้จะเป็นเหมือนสกรีนมาเป็นตัวฉากแบ่งระหว่าง
ค่ะ
area เงี้ยก็ตัวนี้ก็ทำได้
อืม
ก็มันก็จะทำให้รู้สึกว่าโปร่งแล้วก็แต่มองเห็นอีกฝั่งหนึ่ง ทรีทรูนิดๆอะไรเงี้ยมันก็จะ
อืม อืม
ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่ง
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเรามาตอบคำถามกันช่วงคลินิกแสนรักค่ะสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาฝากคำถามทุกคำถามมีคำตอบค่ะช่วงหน้าพลาดไม่ได้ค่ะในช่วงคลินิกแสนรักค่ะ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย มีภารกิจในการส่งเสริมสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีความเข้มแข็ง และมีศักยภาพในการปฏิบัติงาน ตามอำนาจหน้าที่ภายใต้หลักธรรมาภิบาล รวมถึงการพัฒนาองค์กรให้มีศักยภาพประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน สมดังคำว่า ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุขอย่างแท้จริง
แรงอีกระดับ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
หลุบพญารีสอร์ทรีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำ ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนโรแมนติก เพียง 160 กิโลเมตรจากกรุงเทพ บนเส้นทางน้ำตกเอราวัณบ้านวังดงลาดย่า สำรองที่พักได้ที่ 0819315252
ค่ะท่านผู้ชมคะเริ่มคำถามแรกนะคะจากคุณบุญเรืองค่ะจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะคำถามมีว่าปูกระเบื้องแกรนิโต้ค่ะอาจารย์ปูมาได้4ปีแล้วแล้วตอนนี้มันเกิดระเบิดขึ้นมาเอง
ครับ
นะคะแล้วจะแก้ไขอย่างไรคะเรียนถามอาจารย์ธวัฒน์ค่ะ
มันระเบิดไอ้กระเบื้องระเบิดเนี่ยมันมีประเด็นอยู่ก็คือเรื่องโครงสร้างที่อยู่ด้านล่างมากกว่า
ค่ะ
อันที่สองก็คือน่าจะเป็นเรื่องการไอ้ตอนปูเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวคอนกรีตตอนปูเนี่ย
ค่ะอาจารย์
ปูนทรายพวกอะไรเงี้ยปูไม่เต็มหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีสองสามประเด็นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดจะรื้อขึ้นมาใหม่
อืม อือฮึ
แล้วก็เลาะผิวไอ้ตัวปูนทรายออกแล้วก็ปูใหม่
ค่ะ
ใช้
อือฮึ
ปูนกาวปูอย่างดีก็น่าจะอยู่ฮะ
อืม
คิดว่าหรือไม่ก็ต้องไปเช็คโครงสร้างดูว่าโครงสร้างอาจจะเป็นวางอยู่บนมันอาจจะเคลื่อนตัว อาจจะไม่มีเข็มหรืออะไรเงี้ยน่าจะเป็นในส่วนของโครงสร้าง
อือฮึ
ละด้านล่างด้วยถ้าเกิดเปิดขึ้นมาก่อนแล้วก็เช็คอีกทีหนึ่ง
ถ้าเป็นเกี่ยวกับโครงสร้างด้านล่างเนี่ยอาจารย์แนะนำยังไงคะอาจารย์พงศิษฐ์
คือผมเสริมไปนิดนึงปกตินะฮะถ้าพื้นนี้ส่วนมากเนี่ยถ้าเราปูในผืนที่ใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
จำเป็นต้องมีจอยนะฮะรอยต่อเพราะว่าเหมือนกับถนนทั่วไปถ้ารับความร้อนทั่วไปเนี่ย
อือฮึ อืม อ่าฮะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมันเย็นเดี๋ยวมันร้อนเนี่ย
ค่ะ
มันก็เกิด
การขยายหดยืดหดอือฮึ
การ ยืดและขยายมันก็จะระเบิดเวลาดังนี่น่ากลัวมากตูมเลย
อืม
แต่ถ้าเราทำจอยไว้ให้เป็นบล็อกซึ่งไม่ใหญ่มากนะฮะถ้าเป็นผืนที่ใหญ่มากๆเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ทำยังไงก็แตก โดยเฉพาะพื้นที่โดนความร้อนโดยตรง
อ๋อ อืม
มันจะระเบิดเองนะ
อืมค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นเรื่องภายในน่าจะเป็น
แต่ถ้าภายใน
ถ้าภายในก็
ภายใน ครับ
โอเคนะครับแต่ก็ควรจะมีจอยนิดหนึ่งคือช่องคล้ายๆช่องหายใจของมันเวลามันขยายตัวให้มันขยายของมันเองได้
อือฮึ อือฮึ ค่ะถัดมาค่ะ คำถามจากคุณวรานนท์ค่ะจากกรุงเทพเรียนถามมาว่าสร้างบ้านมาปีครึ่งแล้วอาจารย์สร้างโดยเหมือนบ้านจัดสรรนะคะอาจารย์โดยผนังเนี่ยนะคะใช้อิฐซูเปอร์บล็อกค่ะอาจารย์บริเวณชั้น2ของบ้านเกิดการแตกลายงามา 3-4 จุดเป็นทุกห้องเลยอาจารย์แก้ยังไงคะอาจารย์พงศิษฐ์
ครับก็ผมให้ความรู้คร่าวๆก่อนซูเปอร์บล็อกนี่เป็นอิฐที่ดีมากนะครับจะมีหลายยี่ห้อคือ
ค่ะ ค่ะ
1 น้ำหนักมันเบา
ค่ะ
ตัวโครงสร้างก็เบาแถมกันความร้อนได้ดี
อือฮึ
นะฮะแล้วก็กันเสียงได้ดีด้วยแต่ข้อเสียของมันคือการฉาบเราต้องฉาบบางแล้วก็ต้องมีปูนฉาบของมันโดยเฉพาะเลยแล้วก็การฉาบหนาบางที่ไม่เท่ากันเนี่ยมันแตกอยู่แล้วนะฮะไปแตกลายงาแต่แตกลายงานี่ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าร่องหนึ่งไม่เกิน1มิลอะไรเงี้ยนะฮะพวกนี้จะมีปูนซ่อมเยอะ
อือฮึ เฉพาะใช่ไหมคะ อือฮึ ค่ะ อืมอือฮึ
นะครับแต่เพราะนั้น รายงานเนี่ยซ่อมไม่ยากนะครับซ่อมไม่ยากมันมีปูนซ่อม
ก็คือสกัดออกแล้วก็ อ่า
บางทีตอนนี้มันมีสีบางประเภทนะครับหรือพวกวัสดุบางประเภท
ค่ะ อ่าใช่ใช่ที่ปิดรอย
ถ้ายาแนวกรีดตามนิดหน่อยแล้วก็ยาแล้วก็
อือฮึ
ถ้าอีกทีก็หายแล้วครับ
อืมค่ะถัดมาค่ะคำถามจากคุณทิพย์นะคะกรุงเทพค่ะเรียนถามมาว่าช่างมาทำบ้านค่ะโดยใช้โพลีคาร์บอเนตนะคะ มีความยาวพอสมควรทำหลังคาค่ะตอนนี้หลังคารั่วอาจารย์คะแล้วก็แก้ไขโดยการยิงซิลิโคนแล้วก็ยังรั่วมากขึ้นอาจารย์ธวัฒน์ค่ะ
ครับ ครับ ก็มันน่าจะเป็นอันที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของตัวยึดที่อยู่กับโครงตัวแผ่นยึดนะครับตัวกริปยึดอันที่สองก็คือตัวจอยระหว่างแผ่นรอยต่อระหว่างแผ่นปกติมันจะมีกริปที่เป็นอลูมิเนียมเป็นร่องตัว
ค่ะ อือฮึ
U ไขว้กัน 2ตัว
ค่ะ ค่ะอาจารย์
แล้วก็เข้าไปวิ่งเข้ามาชนกัน
อ่าค่ะ
แล้วก็ซีลด้วยซิลิโคนแต่อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นเอามาต่อกันแบบไม่มีกริปหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าต้องไปดูต้องส่งรูปมาดูฮะถึงจะเห็นภาพว่ามันรั่วตรงจุดไหน
อือฮึ ไม่มีกริป อืม ค่ะ อืม อือฮึ
น่าจะเป็นแค่รอยต่อกับตรง จุดที่เป็นสกรูยึดกับตัว โครงหลังคา
อืมถัดมาค่ะอาจารย์ขาคำถามจากคุณวรานนท์ค่ะ เรียนถามมาว่าหลังคาเป็นปูนค่ะตอนที่เทปูนเนี่ยเขาเข้าใจว่าตรงกลางเนี่ยช่างเหมือนกับไม่เป็นตกท้องช้างอยู่ตรงกลางและน้ำมันก็ไปซึมอยู่ตรงนั้น จะแก้ยังไงคะอาจารย์
ก็มันมีหลายจุดที่มันสามารถรั่วซึมได้เนื่องจากคุณภาพการเทคอนกรีตอันที่1 นะครับ
ค่ะอาจารย์ อือฮึ
แล้วอันที่2ก็คือเหล็กเสริมบนที่ว่าทำให้การแตกที่ผิว
อือฮึ
พอแตกแล้วมันก็มีการซึมถ้าพื้นมันบางก็
อืม มันก็เลยซึม อ
ซึมง่าย โดยเฉพาะถ้าพื้นสำเร็จเนี่ย
ืมแกก็จะค่ะ
มันท็อปปิ้งมันนิดเดียวเอง
ค่ะ
พอลงถึงพื้นมันก็ลงตามร่องละ
อือฮึ
นะครับ เพราะฉะนั้นที่ดีที่สุดก็คือต้องเคลียร์ผิว
อือฮึ
เอาสเก็บไอ้ปูนฉาบออกนะครับแล้วก็ใช้
ค่ะ
membrane หรือใช้อะไรก็ตาม
อือฮึ
หรือว่าถ้ายังไม่ไหวจริงๆ สุดท้ายทำอะไรใช่ไหม
อืมทำอะไรคะ
ทำหลังคาครอบหลังคาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ตั้งโครงมาเป็นหลังคาเลยให้น้ำออกไปเลยนะครับ
อ่าฮะ อืม
มีวิธีแก้หลายวิธี
ค่ะก็ต้องดูว่ามันถึงที่สุดหรือยัง <laughs> นะคะค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดซะแล้วค่ะทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะอาจารย์ธวัฒน์แล้วก็อาจารย์พงศินค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะส่วนเอนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนในรายการดังต่อไปนี้ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดยบริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชนสถานีบริการน้ำมันปตท.กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนบริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการดีๆที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านและการตกแต่งบ้านพร้อมกับการตอบคำถามได้ที่นี่เป็นประจำทุกสัปดาห์เวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้เอพร้อมด้วยอาจารย์ทั้งสองท่านต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ